ข้อถัดมานะครับ ข้อที่ 38 นะครับ รถบรรทุกคันหนึ่งนะครับ บรรทุกสินค้าไป 27 ตัน คิดเป็นกี่กิโลกรัมนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากตันให้กลายเป็นกิโลกรัม ข้อนี้ง่ายมากนะครับ 27 ตันนะครับ เท่ากับกี่กิโลกรัม โอเค ตันเนี่ยใหญ่กว่ากิโลกรัมคูณนะครับ คูณเลขอะไร คูณ 1,000 หน่วยก็จะกลายเป็นกิโลกรัม ตรงนี้คิดเลขออกมาเป็น 27000 กิโลกรัม ตอบข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 39 นะครับ ทารกแรกเกิดนะครับ หนัก 7.17 ปอนด์นะครับ 2 เดือนต่อมาชั่งน้ำหนักได้ 6.2 กิโลกรัม ทารกมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ กี่กิโลกรัม เขากำหนดให้ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 2.2 ปอนด์นะครับ เขาถามว่าเพิ่มขึ้นกี่กิโลกรัม ฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจากปอนด์ให้กลายเป็นกิโลกรัม 7.17 ปอนด์นะครับ เท่ากับกี่กิโลกรัม เอา 7.17 ตั้งนะครับ กิโลกรัมกับปอนด์นะครับ อะไรใหญ่กว่า อะไรเล็กกว่านะครับ ปอนด์เนี่ยจะเล็กกว่าใช่ไหม เพราะว่า 1 กิโลกรัมเนี่ยนะครับ ได้ 2.2 ปอนด์ แสดงว่าปอนด์เนี่ยเล็กกว่า ถ้าเล็กกว่าเราเอาไปหาร หารด้วยอะไร หารด้วย 2.2 คิดเลขตรงนี้ออกมานะครับ ได้เป็น 3.25 หน่วยเป็นกิโลกรัมแล้วนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เขาถามว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่กิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักเพิ่มขึ้น เท่ากับ 6.2 ลบออกจาก 3.25 ตรงนี้นะครับ ลบออกมาได้เป็น 2.95 กิโลกรัม คำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือข้อที่ 2 นะครับ